สวัดีครับผมผมบอลเพชภูมินะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับสัมภาษณ์คนที่น่าตื่นเต้นมากครับคุณยุวัธิดาครับผมสวัสดีค่ะสสวัดีครับคุณยุวัธิดานะครับก่อนหน้านี้คือเป็นเขาเรียกว่ายังไงเด็กครับคลอดใช่ไหมก่อนมีน้องมีน้องนะครับแล้วก็จากส่วนตอนก่อนมีน้องนี่ ก็คือพอเป็นเป็นคนที่คลอดคลอดก็คือผ่าคลอดนะคะก็คือตอนน้นหนักตอนหลังผ่าคลอดค่ะ84่กิโลแปกิโลค่ะแล้วก็พอหลังจากที่คลอดน้องมาหกได้หกเดือนแทนปกติน้ําหนักต้องลงใช่ไหมคะน้าหนักก็ยังอยู่ที่84แถม85ขึ้นเลยค่ะ8 5ด6ิบห้าถึงแปดสบก็คือก็คือ กันนะะคก็ม <K> ันม <Lock> ันก็ไม่ลดนะคะคือถ้าเป็นปกติ <K> ถ้าคนอื่นหลังคลอดประมาณห้าหเดือนเขาบอกว่าจะลดใช่ไหมคะนะคะแต่ว่านี้ไม่ลดเลยไม่ลดเลยใช่ค่ะดังนั้นก็เลยต้องหาทางออกใช่ค่ะก็เลยหาทางออกสุดท้ายก็เลยก็เลยทางออกยังไงบ้างก็ก็เลยได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ของเจอเนสนะคะค่ะที่เรียกว่า B ีบีอันนี้ก็คือตัว B ีบีลดน้ำหนักนะคะบีบนะครับผมบีบีแตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวรีเซิร์ฟอะค่ะตัวรีเซิร์ฟนั่นแหละผม แต่ละตัวนี้เป็นยังไงบ้างก็คือตอนนั้นนะคะยูมีคนแนะนําให้ยูทานก็คือยูเริ่มทานนะคะก็คือหลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่คือเริ่มประมาณวันที่ห้ามกกะลาค่ะเพราะว่าน้องนะคะทานนมกับยูถึงประมาณทันวัแล้วก็เริ่มมกราคายูก็เลยลองฉลองก่อนนะคะคือหลังเทศกาลปีใหม่ฉลองปีใหม่ถึงเต็มที่เต็มที่ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานมื้อดึกแล้วก็ชอบทานหมูกระทะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็เลยแบบได้เลิกก็คือเริ่มวันที่ห้ามักกะ ็เลยเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์อย่างจริงจังนะคะก็คือเริ่มทานบีบีแบบนี้นะคะ่ะทุกมื้อนะคะไม่ได้ฟิกว่าจะเป็น,นก,ก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารแต่ถ้าสมมติทานหลังอาหารนะคะ,ะ,คะก็คือจะทานเลยก็คือทานรั้งละสองเม็ดนะคะทุกมื้อเลยเช้ากลางบันเย็นถ้ามื้อไหนอะคะ่ะมีมีไปทานมื้อดึกก็จะก่อนนอนก็จะเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนเช้าอะคะ่ะก็จะทานรีเซฟมือซอง,แล,ซองแล้วก็ตอนตอน,ตอนก่อนนอนก็จะรีเซฟหนึ่งซอง แบบถามวันละสองซองแล้วก็ถามว่าออกกําลังก,กายไหมไม่ได้ออกค่ะไม่เป็นคนไม่ชอบออกกาลังก,กายแล้วก็ยังทานขนมจุกจิกอยู่ก็คือทานก็ทานขนมทานอะไรนี้อยู่ มันก็คือไม่ได้อดอาหารมากไม่ไม่ได้อดอาหารคือแค่ควบคุมควบคุมอาหารคือแบบว่าไม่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 ได้ทานเยอะคือปกติต้องทานข้าวสองจานสองจานก็เหลือจานสองจานค่ะก็เหลือจานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ก็คือยังมีชีวิตที่ไม่ได้อดอาหาร่องยต้ตอะไรใช่ค่ะก็คือทานปกติก็คือถ้าถ้าทุกคนเห็นเห็นยูใน Facebook ก็คือก็ยังชอบทานข้าวเหนียวม่วงก็ยังชอบทานบุรีเลียนก็ยังทานขนมปกติอะค่ะคือใช้ชีวิตปกติแต่ว่าแบบแค่ลดปริมาณล อเป็นทีสองสามชิ้นอย่างเงี้ยก็เหลือชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเค่ะเดี๋ยวพูดยังเยอะเรื่องกินเยอะเดี๋ยอะพูดตรงจะอยากใช่อยากกินเนี่ยะคะก็สรุปว่าคือลดน้ำหนักกินกี่กิโลก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ65ค่ะ65สิบกิกิโลค่ะตอนนัดตอนนี้ก็คือวันที่วันที่สองพักอ่าพฤษภาคมนะคะก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนเนาะโอเคครับผมอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างจากคนณยิชาเบียร์